กลับมาบ้านเนี่ยจะมาอยู่บ้านเราเลยไหมลูก
ทำงานที่นี่เลยครับ เพราะว่าผมมาเรียนจบเป็นทนายความแล้ว
ดีแล้วลูกอุ้ยแม่น่ะอยู่ตัวคนเดียวให้หนูมาอยู่เป็นเพื่อนก็ดีลูก
ใช่แล้วครับ
พ่อเองตายนี่แม่ก็เหงาเหงา
ครับ
เฮ้ยพวกเราระวังหมอเอาเอาสมอมาเหยียดจมูกขึ้นเร็วอยู่มาเลย
มาอีกแล้วนี่
มาแล้ว
กราบสวัสดีพี่น้อง โอ้ยพอสักทีเถอะคนคุก
ก็นั่นดิ
ก้มกินหัวกูจีล่วงมัดแล้วเว้ย
แม่ง
เฮ้ยเขามาแลกหนาขวัญเดือนสามนี่เดี๋ยวนี้
ทำไมเขาเอาควยมาดานี่ดำปี้ตัว
ควายพ่อมึงสิ
ไอ้มืดนั่นพ่อมึงจริงๆนะน่ะ
นั่น
พ่อกูได้เล่นลิเกเป็นหมู่กันหมด
นี่
อ่ะกูไม่เชื่อแน่จริงมึงตบหัวมันดู
เออ
อ่ะมึงอย่าท่ากูนะ
เออกูท้ามึง
เอามึงลอง
มึงอย่าท่ากูนะ
นี่แหละ เออกู
ไอ้เหี้ย แม่แกได้กูก็ยังมีหูนะ
แม่
นี่
แม่ไม่ถูกกันเลยน่ะ
นี่
ไอ้มืดกูพามาปราสาทเรือนทองเออ
ฮะ ปราสาทเรือนทองของใคร
นี่แหละของคุณนายและคุณภาพประสิทธิ์ที่ติดโควิดอยู่
เรือนนู้นใช่ไหม
อ่ะไอ้ชิบหายเรือนนี้
นี่
ฮะ
เรือนนั้นไว้ให้เผามึงเถอะไอ้คนคุก
แม่มองเห็นแตะบ่อนงามๆ
ก็นั่นดิ
จักแล้ว
ไอ้มืด ยายคนนี้เป็นผู้หญิงนะ
ทำไม
ผู้หญิงดิ
กูเห็นไปยืนเยี่ยวตรงต้นโพนะ
จักไปยืนเยี่ยวยังไงเขารั่วยุบวับ
นั่ง
นี่แกไม่กล้านั่งแก ดินมันอึน
โอ้
ไปเดี๋ยวกูพาไปหาคุณท่าน
พวกมาตั้งศาลนี้
เฮ้ยเฮ้ยไว้
มาแล้วลูกจ๋าชุดจักรวาลที่หนูอยากได้
เออเฮ้ย
ชุดจักรวาลที่หนูอยากใส่ จักรวาลหนูมันนะเวะ
โอ้โห
หาแม่มึงกูก็เลยเขินขึ้น
โอ้คุณ
เสียงจ้ะ
อ๋อนี่เนี่ยแกเป็นผัวเขาเนี่ย โอ้สภาพงี้เขาจะเอาไหมเนี่ย
เออ
เสียงเสียงใคร
เอาตังอย่างเยอะ
โอ้โอ้โอ้มามา
เออเอารับรางวัล
นอน ผัวผัว
อ้าว
จ้า
แกมาแล้วไหนว่าติดโควิด
จ้าเมียแกไม่ค่อยลุกขึ้นดอกเดินนัก
จ้ะ
ก็นั่นดิ
ตูดปีนี้
อุ้ย
สาลิกาไล่หลัง
จ้ะ
เฮ้ยแกอยาก
นกไล่หลัง
โอ้นกไล่ลัง
นกไล่หลัง
นกกำพับดอกว่าไล่หลัง
นกกรอดดอกวะ
เสียงใครมาคุณแม่ให้
อุ้ย
อีหน่อยนั่งไปต่อ
นั่นน่ะสิใครมาอีกแล้วลูกแขกเยอะเต็มบ้านไปหมดเลยไปต้อนรับหน่อยลูกไป
มี
ค่ำคืนนี
เอาหาง
้
ลองไงกระเบนหลุด
รุดแล้ว สาลิกาหางรุดสาลิกาหางมึงรุด
อ้าว
พอรู้ว่าห้าร้อยแม่มตอกหลุดคอยเลย
นี่ ลองกินไม่หวังหางเลยมึงน้อง
เออ เห็นแก่เงินจริงๆอ้าว
เออ
สวัสดีเจ้า
โอ้อีนี่นั่งไงกลิ่นมาทั้งกูฮึบ
อีน้องเป็นคนเหนืออีปี้เป็นคนกันไหนกะ
โอ้ย
คนที่ไหนกูก็ปี้หมดแหละจ้ะ
โอ้
บ่ใช่จะอ่านบ่ใช่จะอ่าน
มึงไม่ต้องอั้นกูปล่อยพวด
วายของดี
อีปี้นี่อู้บ่จ้าง
ไม่ต้องจ้างกูเอาฟรีไปแล้วเร็ว นั่นนั่นนั่นแน่
ไม่ไป
ทำตาหวานช่ำอาจ้องมองลวงลาม มองแต่หำกูแหละ
โอ้ย
แน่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 
ทำไมจ๊ะ
ทำตาละหอย ตาเล็กตาน้อยมองแต่หอยกูแหละ
โอ้ยอีหอยกระจี้ลี่
ว้าย มึงไปตะนุไกลๆกลิ่นหมาฮึบฮึบอีหากิน
อะไร
จักเป็นไรขนลุกหมดเลยกู
อุ๊ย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 
เอาแล้ว เอาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้โห ไปหากุมาร
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ท่านเลย
ขอบวชให้พ่อแม่
กุมาร
อี
ก่อน
อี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 
โอ้
โอ้โห
รับตาละเงินนี่คนคุก
เจ้าเฮ้ย
โอ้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 
โอ้ย
โอ้โหอ่อย
โอ้โอ้โอ้
ฮะแน่
โอ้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  ไอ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 
เอาแล้ว
ไอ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 จ๋า
จ้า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 
เต้าจังไดกับบ่หลุดเต้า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 จังไดกับบ่หล
จ้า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  โอุ้โห
ด
เย็ดแน่นอนวันนี้กูเย็ด
เงี้ยว โอ้ย
ว้าย
อีหัก
เฮ้ย
จังไรไอ้
ละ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 
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างเฮ้ย
ละ ไอ้สี่บ่ได้ไอ้คุยบ่แข็ง
โอ้
เจ้า
ปวดแม่ม
สี่บ่ได้คุยบ่แข็ง
โอ้ย
ว่าทำไมกูเกลียดไอ้สองเถ่า
ก็
เออ
เขย่าโลกนี่เธอ
นั่นดิ
จากอะไรอุตส่าห์เข่าข้างหลังแต่แผ่นไม่เห็นรู้สึก
เจ้า
โคตรแม่มเด้งมาเลย
โอ้ยโอ้ย
พอปันเอากล้วยงอมตีเข้าไว้กูอ่ะ
ก็นั่นดิ
ไม่ใช่มึงผ่านสงครามมาเยอะนะ
พอปัดเอากล้วยงอมฟาดฉันนี่เหรอ
มึงรอเดี๋ยวมึงอยากเห็นตอนมันเข่งมีก้นคุก
โอ้ยมันคงไม่มีวันนั้น
ลองไหมเรา
ไอ้มืด
เบื่อกล้วยงอมมาเอาหัวปลีไหมล่ะอีนาง
ฮะ
โอ้ยเก็บเอาไว้กินเถอะพ่อใหญ่
ฝาดกู
แม่งทรงผมกูนึกว่าลูกเจี๊ยบ แม่งเท้าเถ่าแม่ง
อยากงามเก่ง
ก็นั่นดิ
ทำตัวปัญญาอ่อน
เอา
พูดไม่ใครมาลูก
เรื่องของกู
ไม่รู้ใครมาเยอะแยะ
จ๋า
ใครมา
ไอ้มืด
โอ้ยจักคนบ้าตอนไหนมาก็ไม่รู้
อ้าว
ไอ้มืดเดี๋ยวกูพาไปหาคุณท่าน
เอ๊ะถึง
จ้ะ
กูรู้อยู่แล้วว่าคุณท่านน่ะสภาพแบบไหนเออเป็นคนภูมิฐาน
เป็นยังไง เอออ้วมท่วม
เออ
นั่งเป็นสิงโตทะเลอยู่นะ
เราต้องไปไหว้ท่านดีๆ
เมีย
เออไป
เมียผม
เออ
เขาท้องมาสองปีกว่า
ไอ้มืด
เออ
กูไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวกูกลัวระเบิด
แตกตุ้มขึ้นมาในอยู่ยากเลยนะ
เฮ้ย มอกขยุบแล้วเฮ้ย
สวัสดีครับคุณท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาหาใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
โหดซะด้วย
มาหาคุณภาพประสิทธิ์ครับ
ไม่ใช่เว้ย
อ้าว
ไปตายโรงพยาบาลนู่น
แล้วแกเป็นใครนี่
ขี้ขาเขา
โอ้ยแล้วแม่งนั่งเป็นเบาหวานอยู่นั่นแหละ
เออ
เออ
มานั่งหน้าเทาอยู่หรอก
นี่
ก็นั่นดิ
เบาหวานเยิ้มจะไหลแล้วยืดอยู่ข้างบนนี่
ไอ้มืด
อ้าว
ไม่ไม่ใช่คุณท่าน
แล้ว แล้วมึงถามดูคนไหนคุณท่าน
เออ
กูกูรู้แล้วเมื่อกี้เดินผ่านคุณหญิงมายังไงนี่มึงก็รู้อยู่ว่าคุณหญิงชอบย้อมผม
เออ
โอ้ยนี่
นี่
มึงไปคุยกับแกดู
ใช่ไหมน่ะ
นู่นอ้าวทำไมจะ ไม่น่าเหี่ยวทวะ
จ้ะ
ไหนชอบฉีดโบท็อกซ์
เฮ้ย
ถามจังหน่อยเถอะ
ทำไม
อันนี้คนหรือว่าไก่ยอมสีขายทุกคนน่ะ
ยอมสีขายขายไม่ได้เลยแม่งเถ่าขาซุม
ดูไปดูมายังคือแนวนั้นเนาะ
แนวไหน
อะไร
ตุ๊กตาที่อยู่ในศาลพระภูมิน่ะเนาะ
แม่งเปรียบตีบ่อนกู
ถ้าเป็นตุ๊กตานะกูเอาหยางยิงเลยแหละ
นี่ มึงถามดูว่าใช่คุณหญิงไหมตาทง
อ่าคุณแม่นคุณหญิงไหมครับ
มีธุระอะไรล่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยสงสัยจี
มีธุระอะไรก็รีบพูดมา
สงสัยจีใช่ว่ะ
เออ
เนี่ยทำไมลูก
มึงดูดัดเสียงเถอะเว้ย
เออเออ
มีธุระอะไรก็รีบพูดมากูจะเดินไปทำรุ่นสิเนี่ย
นี่ โอ๊ย
นี่เน่
ฝนตกมันถากไม่ได้ดอก
ช่วงนี้พบกับหมอปลากับรัตนา
เนาะเนาะเนาะ มึงก็ภาคคือ
ใครว่ารัตนา
รัตนา
ไม่ใช่คุณหญิง
นี่
รัตนา
เออถามดู
รัตนา
ว่ายังไง
ว้าวไม่เสียงใหญ่
รัตนา
กูไม่เคยดูโทรทัศน์
กูว่าแล้ว
ก็นั่นดี
กูไม่เคยดูโทรทัศน์กูดูแต่หนังเอ็ก
โอ้ยบัดไอ้นี่คล่องเลยจังไรใหญ่
ไปเต่าจังไร
ดูดู
เขา
ดูดูแตหนังโปกันนาเหี่ยว
แล้วคนไหนคุณหญิงอ่ะ
โอ้น่ะนางเอิดเติดนุ่น
อ๋อ
โอ้ชุดจีแตก
อ๋อ
สวัสดีครับคุณหญิง
สงสัย <laughs> ถือกระป๋องมานี่กระป๋องเอ่อ
ครับ
นี่แหละคนคน
เออ
ตรวจโควิดหรือเปล่าคะเนี่ยอสมหรือเปล่าคะ
คน คนนี้แหละนำกูอ้วน
นี่
ให้กูกินทั้งปลาท่องโก
เขาต้มมากระตอกกินครึ่งหม้อไว้สองคน
เออ
ที่มาไม่ใช่อะไรดอกครับ
มามาตรวจโควิดเหรอคะ
ไม่ได้ตรวจครับ
ครับ
มาอะไรเนี่ย
อ่าพอดีว่าผมเป็นลูกน้องของกำนันแนบ
แม่นครับแม่น
ครับ
อ๋อ
กำนันแนบอยากจัดงานวันเกิดครับเลยเชิญนะ
อ๋อนี่มาส่งการ์ดเชิญ
จ้า
ถูกต้องฮะ
อ๋อไหนไหนไหนขอดูการ์ดหน่อยนี่จัดงานเนื่องในวันอะไรเนี่ยงานอะไร
มัน งานวันเกิด
ครับ
อะไรเกิดอีกแล้วเหรอ
โอ้
ครับเกิด
ครับ
เอ๊ะเมื่อสอง
บ่อย
ครับ
สามเดือนนี่ฉันจำได้นี่เพิ่งไปช่วย
ไหน
ว่าไงครับ
งานวันเกิดนี่เกิดอีกแล้วเหรอ
อะไร
ครับ
ครับ
นี่อะไรอ่ะ
ทำไมเกิดบ่อยเหลือเกิน
เออคือว่า
แผนที่
การ์ดนะ
เกิด
อะไรเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่เหรอต้องมีแผนที่
จ้า
ใช่
นี่ครับ
โอ
ครับ
การ์ดพร้อม
้
ไหนครับคุณแม่
แผนที่ครับ
ครับ
แผนที่กำบะบ้านกำนันแนบ
เปิดเปิด
โอ้จะได้
ครับ
ดูเลยครับ
ไปถูกบ้านเจ้าภาพ
นั่นดิ บ้านแกมีหลายหลังเลยกว่าจะหลงครับ
ครับครับ
หัวหลงมี
เออ
ครับ
แผนที่เราไป
จ้าดูตาม
บาโท
อ้าว
ไปตามแผนที่แหละครับ
แผนที่อะไรเนี่ย
แผนที่บ้าน
ไปไปทาง
ฮะ
กำนันครับ
อ่ะ ครับ
แผ่นดินสูงแผ่นดินต่ำ
ต้องต้อง
ครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่
จ้ะ
เฮ้ย
เราต้องเสี่ยงทายแผนที่
นั่นเด้เดี๋ยวจับ จี พี เอส เดี๋ยวจับ จี พี เอส
ไม่เราต้องเสี่ยงทายแผนที่
เออเอาเสียงทายดู
แผนที่นี้เดี๋ยวฉันจะบอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เป็นยังไง
เอาแหละกูเล่นว่ามันต้องไป
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แผนที่หรอกก็บ้านกูเสียที่
สูง
เดี๋ยวกูถีบมึงอยู่เฉยเดี๋ยวกูฟัง
เสียที่
เอาเอาเอาลองฟังดู
แผนที่ก่อน
เอา
ฮะมันไม่เห็นดังแคลกเห็นมันติดฝาไหมน่ะ
อ๋อ อยู่อย่างนี้อยู่
อยู่อยู่หลังไหน
อย่าไปเด้อ
ฮะ
อย่าไปหมู่สามหมู่สองแล้วก็หมู่เอี่ยว
ทางไหนทางไหนครับ
เอา
โอ
เออทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
เราจะไปหมู่ไหน
้
เพราะว่ามันเป็นแผ่นดินต่ำ
โอ
ใช่
น้ำท่วม
้
เปิดมาสิบเอ็ดยัดหาจ้อย
น้ำท่วม นาน
หายไปไหนลูกเนี่ย
แล้วถ้าหากจะไปถูกเนาะ
ไปทางไหนมืด
ถ้าหากจะไปถูกนี่ต้องไปแผ่นดินหก
เออ
นั่นดิ
แผ่นดินห้าแผ่นดินสี่
แต่กูชอบยุดอยู่ตรงแผ่นดินสี่
ทำไมล่ะ
กูชอบสี่
นาน
สะพอมันมืดรถ
ทำไมต้องไปหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกเป็นเพราะอะไร
มันเป็นแผ่นดินสูง
เออ
แผ่นดินสูง
เออ
ระหว่างสูงก็ต่ำมึงระวังป้อมตำรวจเถอะ
ว้ายกูไม่
ไม่
ไม่
อยู่ดอก
เป็นไรกูเคลียร์
เอาดอก
ละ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 เปลี่ยน
แล้ว เออเอา
นั่น
มึงเล่นในวัดไอ้
นี่
ไอ้นี่มีอุปกรณ์เยอะ
จังไร
เออ
แม่ง
แหม่
ไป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 
เอ้ยกูมาเล่นลิเกหรือกูมา
เอาเก็บ
นี่จะมาช่วยให้ไปช่วยงานได้
เล่นการพนัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อีกเม็ด
ไป
เฮ้ยเดี๋ยว
มะขาม
เดี๋ยว
โอ้โหของใครเนี่ยฮะ
โอ้
แก้แก้วเรา
อันนี้ครบเซตเลยนะเนี่ย
แก้ว
ไหน
ของใคร
เรา
เม็ดมะขามพ่อมึงอะอันนี้กูไม่กินกาแฟกูไอ้คน
นี่
เอากับ
คุก
ไอ้หาเม็ดมะขามตกหายก็ทำแก้วกาแฟเลยเนาะ
เออ
แม่งหายไปไหนเม็ดหนึ่งวะเนี่ย
ยันนี่แหละว่าที่ว่าตารางตารางคุก
อืม พอปันพ่อกูแล้วเว้ย
เนี่ย จะเชิญไปเล่นการพนันได้ไปช่วยงานเนี่ย
นี่
ก็ไปช่วยงานจ้ะ
ครับ
งานมันเกิดเหรอ
ครับ
จัด
จ้า
ผม
แต่ว่างานนี่ขอบอกตรงๆเลยคุณนาย
ใช่
ทำไม
งานนี่เขาเน้น
เน้นอะไร
เน้นเน้นคุณอำนาจ
อ่ะมันนี่อะไรฉันเนี่ยฮะ
เน้นแบบไหน
อ้าวเพราะว่าคุณอำนาจเพิ่งกลับมาจากกทมใหม่ๆ
ใช่
อ๋อเก่า
กรุงเทพพระมหานคร
ลูกชายฉันเพิ่งจะกลับมาเนี่ย
ครับ
รู้ไปถึงหูกำนันแล้วโอ้โหไวจริงๆ
คุณแม่
ไวครับไวเหมือนจรวดเลยครับ
ครับ
ผม อยากพักผ่อนนะครับผมเหนื่อย
เนี่ย นั่นน่ะสิลูกชายฉันเหนื่อยแล้วก็อ้าว อะไรเนี่ยเสียงอะไร
คุณนายตดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าสิ
นี่
เฮ้ย
คุณนายรีบไปยังไงต้องรีบไปแกอย่าไปเด้อ
ทำไม
ทำไม
เดี๋ยวหมูหาย
จ้าคือว่างานที่แล้วเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นคุณนายห่อหมูไปครึ่งตัว
เฮ้อ ใช่ ได้
เฮ้ย
เก็ต
นี่ว่าอย่างนี้เสียหายนะเนี่ย
เอาเรื่องจริง
อับอายเขาเนี่ย
เอาของมาแค่นิดเดียวเอง
นี่แหละ จ้ะเวลา
เอามาผัดกะเพรา
เวลาคุณนายขายอ่าน้ำเต้าหู้ก็ยักเงินผัวฉันเปิดดูแล้ว
ใช่
ไอ้ปากเสีย
โอ้ยอีวันนั้นขายน้ำเต้าหู้เด้อ สงสัยด่วนโพดละวะเมื่อวานตันน้ำตาลเว้ยใส่เกียร์กระปุกหนึ่งมึงโอด เค็มกันตาปิดตาปีเป็น
จาก
คุณแม
แกขายน้ำเต้าหู้แล้วแกได้เงินแกก็เอาไปทำทุน
่
อ๋อเขามีเออบริษัทเขา
ต่อ ไม่ ไม่ได้ซื้อน้ำตาลแป้งหรอก
ทำไม
ทำไม
ตีดัมมี่
<laughs> ไอ้จังไรมึงพูดเรื่องจริงหลายเว้ย
ปากเสีย
อีวันไหนเสียก็ปลาต้องโกอย่างหน่อยหนู
เนี่ยตกลงนี่จะเน้นให้ลูกชายฉันไปช่วยใช่ไหม
จ้า
จ้า
ถ้างั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรบอกกำนันด้วยเดี๋ยวจะให้ลูกชายไปช่วยอี
จ้า
จ้า
หนูไปไปลูกส่ง